ซึ่งกระทรวงการคลังเองยืนยันนะคะว่าสำหรับเงินหมื่นในเฟสที่สามนั้นไม่สามารถที่จะถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะคะแต่ว่ามีการปรับเงื่อนไขให้ร้านค้าสามารถที่จะเบิกเงินได้สะดวกมากขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการที่นำผลประกอบการหรือว่าผลจากการที่แจกเงินหมื่นเฟสที่หนึ่งไปสามารถที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจได้สามปีตรงนี้ทางกระทรวงการคลังยืนยันว่าเป็นความจริงค่ะ ความคืบหน้าการแจกเงินหมื่นเฟสสามทางด้านของนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการทบทวนในระบบนะคะถ้าเกิดเห็นว่ามีความมั่นใจในระบบแล้วจะเร่งเดินหน้าประชุมทันทีโดยจะดำเนินการคู่ขนานกันไปค่ะหากระบบเกิดความชัดเจนก็จะทราบได้ว่าจะจ่ายเงินได้อย่างไรจ่ายไปยังกลุ่มใดบ้างและจะสามารถทราบวันคร่าวๆที่จะจ่ายเงินได้นะคะโดยระบบนี้จะเป็นการโอนเงินดิจิทัลเข้าสู่ Wallet ให้ประชาชนก่อนที่จะนำไปใช้จับจ่ายนั่นเองค่ะนั่นหมายถึงว่ามีระบบการชำระและมีการหมุนเวียนของเงินเข้าสู่ระบบ โดยมีธนาคารหลายแห่งมาศึกษาระบบและมากกว่าครึ่งมีความมั่นใจว่าจะสามารถทำได้ทัน รัฐบาลจะอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เพื่อให้เข้ากับวัตถุประสงค์ที่ต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมด ในขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าโครงการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามจะโอนเงินได้ตามกำหนดเดิมในไตรมาสที่สองปีนี้ก็คือในช่วงประมาณเดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยกำหนดเงื่อนไขใช้จ่ายได้ตามร้านค้าที่มีการลงทะเบียนไว้กับกระทรวงการคลังและการใช้จ่ายรอบแรกต้องอยู่ภายในเขตอำเภอตามบัตรประชาชนของแต่ละคนเท่านั้น นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยข้อมูลว่าคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจกำลังพิจารณาผ่อนปรนให้ร้านค้าและประชาชนสามารถใช้ดิจิทัลวอลเล็ตได้ง่ายขึ้นนะคะในมิติของร้านค้าจะผ่อนปรนให้ถอนเงินสดจากดิจิทัลวอลเล็ตออกมาใช้ได้ง่ายขึ้นจากเดิมที่กำหนดให้ร้านค้าถอนเงินสดได้เมื่อใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่สองเป็นต้นไป และร้านค้าที่ถอนเงินสดได้ต้องอยู่ในระบบภาษีด้วยค่ะขณะที่ในด้านของประชาชนนั้นจะมีการปรับเงื่อนไข ให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และกรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้ประชาชนใช้จ่ายเป็นเงินสดได้ตรงนี้ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะคะรูปแบบการใช้จ่ายยังคงเป็นลักษณะของระบบเงินใน Digital Wallet ค่ะขณะที่เรื่องเงื่อนไข การจำกัดการใช้จ่ายเฉพาะพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้านนั้นตรงนี้ขอให้รอข้อสรุปจากคณะกรรมการก่อนนะคะแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิม ทางนี้จากการประชุมคณะอนุกรรมการที่ผ่านมาได้มอบหมายให้หน่วยงานกลับไปทำการบ้านแล้วมาสรุปกันอีกครั้งค่ะส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนโยบายในส่วนการที่ จะมาร่วมกันสรุปกันอีกครั้งซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีหรือไม่ก็ต้องรอการกำหนดการอีกครั้งขณะที่การประเมินผลการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสแรกสำหรับกลุ่มเปราะบางและผู้พิการที่ช่วยว่าลดความเหลื่อมล้ำได้เร็วขึ้นถึงสามปีนั้นตรงนี้ยืนยันค่ะว่าผลประเมินนั้นไม่ได้มากเกินไป เห็นได้จากการลดความเหลื่อมล้ำลดลงได้ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ดังนั้นทบทวนกันอีกสักครั้งค่ะสำหรับใครก็ตามที่มีสิทธิ์ร่วมโครงการดิจิทัลเฟสสามเนี่ยก็คือคุณอายุตั้งแต่ สิบหก ถึง ห้าสิบเก้า ปี ต้องลงทะเบียนแล้วในแอปทางรัฐที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายนปี หกเจ็ด แล้วคุณต้องผ่านเกณฑ์ที่กำหนดคือมีสัญชาติไทยอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน ห้าแสน อันนี้นับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด อ๋อนับณวันนั้นนะคะ
ครับ
ทีนี้ต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำไม่เคยถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการอื่นๆของรัฐค่ะ